สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ๊ะ อาจารย์วันนี้พี่โยก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้มา ทำลูกประคบนะจ๊ะลูกประคบสมุนไพรนะจ๊ะ พี่โยก็ทำไปได้หลายแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่พี่โย ได้ประมาณ4ลูกแล้วจ้ะตั้งแต่เช้ามาจ้ะนี่มาทำ หลังจากที่ว่าเคลียร์งานฟังที่พี่โยอยู่เสร็จก็มาช่วยพี่แพรนะจะทำ ลูกประคบทำอะไรนะจ๊ะ ไอ้สมุนไพรที่ว่าไว้ทำลูกประคบเนี่ยจะมี หัวไพรที่ว่าพี่โยเคยล้างอะไรให้ดูนะจ๊ะแล้วก็ขมิ้น ผิวมะกรูด แล้วก็ใบมะขาม แล้วก็ตะไคร้นะจ๊ะ ก็ จะมีสูตรของเขานั่นแหละจ๊ะที่ว่า ให้สูตรมาว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะแต่พี่โยก็ไม่ได้ รู้รายละเอียดขนาดนั้นจ้ะเพราะว่าแค่มามัดให้พี่แกเฉยๆได้พอดีพี่ก็ยังอยู่คนเดียวอยู่นะจ๊ะยังหาคนมาแทนไม่ได้ ก็เลยมาช่วยพี่แกมัดลูกประคบนะจ๊ะนี่ <laughs> จ้ะพี่โยก็เลยพามาดู FC มาดูว่าวิธีการมัดลูกประคบของพี่โยทำยังไงนะจ๊ะ มีใบส้มปล่อยได้ด้วยจ้ะนี่ ที่ว่าเป็นพวกสมุนไพรสำหรับทำให้หายแก้ปวดแก้เมื่อยได้นะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูวิธีการมัดลูกประคบของพี่โยกันนะจ๊ะ มาดูนะจ๊ะว่าพี่โยจะมัดได้สวยไปเลยจ้ะนี่ อันป้าคนเก่าที่ว่าแก ออกไปแล้วนะจ๊ะแกมัดสวยด้วยจ้ะนี่ แล้วแกมัดลูกประคบนะจ๊ะ นี่พี่โยก็มาฝึกอยู่วันสองวันนะจ๊ะนี่ พอดีช่วงนี้คน กำลังขาดแคลนนะจ๊ะพี่โยก็เลยต้องมาช่วยฝั่ง ตึกผลิตนี่ได้นะจ๊ะเพราะเป็นหน่วยงานเดียวกันนะจ๊ะเป็นฝ่ายเดียวกันก็เลยต้อง มาช่วยกันนี่จ้ะ อันนี้ก็ทำนี่คือเอาไว้ ไปแจกคนไข้ด้วยจ้ะ ไปใช้กับ ตึก แผนไทยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ สั่ง หมอสั่งจ่ายไปให้คนไข้กลับไป ใส่กระบาลได้นะจ๊ะ ก็ต้อง นวดนะจ๊ะนวดให้ ผสมอะไรอย่างเข้ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวพอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็จะเอามา ใส่กระบุนจะว่าจะใส่กระบุนไปก่อนแล้วก็ค่อยนวดกันจะ บางทีพี่โยก็ถนัดนวดก่อนนะจ๊ะแล้วก็ใส่อันนี้เป็นกระบูนนะจ๊ะที่ว่าเวลาไปหนึ่งหรือไป อะไรนะจ๊ะก็ใส่ประมาณ1ช้อนนะจ๊ะ เวลาไปหนึ่งไปอะไรก็จะมีกลิ่นหอมของกระบูนออกมานะจ๊ะเวลาไปนวดคนไข้ก็จะ ทำให้หอมแล้วก็ผ่อนคลายนะจ๊ะ ก็ กลับมา นวดเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ แล้วก็พอมันรีดแล้วก็จะบีบง่ายนะจ๊ะ แต่ว่าส่วนมากก็จะใช้ วิธีการทุบเอาจ้ะ ลูกนึงก็ใช้เวลานานอยู่นะจ๊ะต้องแบบว่าข้อมือแข็งๆคันนะจ๊ะ เขาก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้พี่โยมา พอดีโทรศัพท์วางกระตุกก็เลยอาจจะสั่นหน่อยจ้ะ นวดให้มันเป็นลูกกลมๆเล็กๆจักหน่อยนะจ๊ะไม่ถึงกับเล็กมากนะจ๊ะแบบว่าพอให้ใส่ถุงใส่อะไรได้ที่ว่าเอาไปไว้จ่ายคนไข้อะไรเงี้ยจ้ะ ให้ใส่ถุงแล้วมันดูสวยงามอะไรเงี้ยจ้ะ พยายามดึงผ้าให้มันนั่นนะจ๊ะลูกประคบจะได้ตึงจะได้แบบว่า เป็นลูกกลมๆสวยๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ก็จะ พอใส่ถุงได้นะจ๊ะพี่โยก็จะมัดเลยนะจ๊ะ ต้องดึงให้แน่นๆด้วยจ้ะ นี่ก็เหลือปลายเชือกไว้ได้ นี่เสร็จเลยจ้ะยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะอันนี้ก็คือทำใบหลายๆลูกแต่ว่าเดี๋ยวพี่โยจะทำให้ดูว่าวิธีการ มัดจุกอะไรทำยังไงนะจ๊ะ พี่โยจะทำให้ดูจากลูกเลยจ้ะ เอาชายผ้าที่ว่าเหลือๆนี่มาเรียงซ้อนกันให้เข้าให้สวยด้วยจ้ะ แล้วก็พับลงเลยจ้ะ พยายามทำให้ <laughs> สวยงามเลยจ้ะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นมือใหม่เลยนะจ๊ะนี่ว่าทุกที่พี่โยก็อยู่แต่ ฝั่งนู้นนะจ๊ะฝั่งพวกจัดยาการแพทย์อะไรไม่เคยมาอยู่แบบว่า ช่วยทำสมุนไพรยักทีนะจ๊ะ จ้า <laughs> นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะลูกประคบหนึ่งลูกแต่อันนี้ก็จะไปใส่ถุงแล้วก็ไปใส่พวกสติกเกอร์พวกอะไรเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะเอามาให้ดูแล้วจะแบบทำยังไงนะ จ๊ะอันนี้ก็จะเป็นถุงเลยจ้ะถุงใสๆจ้ะ เอามาใส่นะจ๊ะ ที่ว่าพี่โยต้องนวดเพราะอะไรเพราะว่าจะได้ใส่ถุงได้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าไม่นวดให้มันเล็กปุ๊บมันจะใส่ถุงไม่ได้นะจ๊ะ พอดีเลยจ้ะกำลังสวยเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นใบส่วนประกอบนะจ๊ะแล้วพี่โยอ่านในไปที่นึงก็ได้นะจ๊ะว่าใช้อะไรเท่าไรนะจ๊ะ อันนี้ก็จะใช้หัวไผ่ซอยอบแห้ง50กรัมนะจ๊ะ ขมิ้นชัน ซอยอบแห้ง10กรัม ใบมะขามอบแห้ง30กรัม ใบส้มปล่อยอบแห้ง10กรัม ผิวมะกรูดอบแห้ง20กรัม ตะไคร้ซอยแห้ง10กรัม เกลือ1ช้อนโต๊ะ กับกระบูน2ช้อนโต๊ะแต่ว่ากระบูนกับเกลือนี่คือผสมเข้ากัน แล้วนะจ๊ะก็คือ คำนวณจากว่าเราจะทำลูกประคบกี่ลูกแล้วก็ใส่เกลือไป ถ้าว่าเราทำ10ลูกก็ใส่เกลือ10ช้อนนะจ๊ะแล้วก็ กระบูนอีก20ช้อนนะจ๊ะแล้วก็เอามาคนตามเข้ากันนะจ๊ะ นี่ก็จะใส่นี่ไปด้วยจ้ะ แล้วก็ รีดฟองอากาศออกนะจ๊ะมันจะได้ไม่พอเพราะว่าเราต้องไปแพ็ครวมกันอีกหลายๆถุงนะจ๊ะนี่ เราต้องไปใส่ถุงใหญ่ให้ทำบรรจุเป็นถุงละ10ลูกอีกทีหนึ่งอาจจะถ้าทำพอไปมันก็จะใส่ถุงไม่ได้นะจ๊ะก็ต้อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะนี่เป็นกระบวนการมัดลูกประคบนะจ๊ะเดี๋ยวจะนั่งทำอย่างนี้เลยจ้ะไปเรื่อยๆนะจ๊ะอันนี้ก็เลย มาทำให้ FC ดู ก่อนนะจ๊ะ หรือว่าถ้าใคร ช่วงทำเนี่ยบางทีบางคนก็ถนัด ใส่ กระบูนกับเกลือไปพร้อมเลยจ้ะก่อนนวดจะได้นวดทีเดียวจะได้ไม่ต้อง มาแกะมาคลี่ออกหลายๆรอบนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใคร อยากไปทำก็ ไปทำได้เดี๋ยวจะนี่ก็บ้านจะขอให้มีแบบว่าสมุนไพรนั่นทำตากแห้งหรืออะไรก็น่าจะได้นะจ๊ะถ้าแดดเลย ร้อนๆก็ตากแห้งเอาก็ได้ <laughs> ถ้าไม่มีตู้อบนะจ๊ะมันยากก็ไม่มีตู้อบนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยรอบนี้พี่โยจะใส่ไปพร้อมเลยเดี๋ยวจะหนึ่งช้อน ประมาณนี้นะจ๊ะ โยต้องพยายามจับเรียงผ้าให้มันเท่าๆกันจะไม่ให้มันเป็นร่องจ้ะเวลาเราทุบมันจะได้แบบผ้ามันจะได้ตึงเสมอมันจะได้ไม่เป็นร่องจ้ะพี่โยเลยต้อง ช่วงจับผ้าก็คือให้มัน ขึ้นไปให้หมดนะจ๊ะมันจะได้ไม่มี แบบสมมติถ้าพับปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นร่องๆอย่างเงี้ยนะจ๊ะพี่โยก็ต้องมา ดึงผ้าให้แบบว่า ขึ้นไปแบบนี้ให้มันเป็นร่องนะจ๊ะให้มันเรียบๆแบบนี้เลยกลมๆแบบนี้นะจ๊ะ เราค่อยนวดไปจ้ะ ให้แบบว่า มันมีที่จับมีผ้าหัวจุกจับนะจ๊ะ เพราะนั้นก็ฝาดเลยจ้ะ <laughs> ถูกเลยจ้ะฝาดไปเลย แล้วเราก็ดึงผ้าให้ตึงอีกทีหนึ่งเลยจ้ะ อันนี้ถ้าใครมีวัตถุดิบมีอุปกรณ์อะไรพร้อมนี่ก็สามารถ ทำขายได้เลยนะจ๊ะทำ สูตรขายได้เลยเลยจ้ะถ้าไปเปิดดูใน YouTube อาจจะมีว่าสูตรการทำลูกประคบอะไรเขาอาจจะทำลงไว้เลยนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนซื้อเครื่องอบ ขมิ้นอบสมุนไพรเพราะว่าเวลาหน้าฝนมันก็เชิง ไม่มีแดดได้นะจ๊ะไม่รู้จะไปตากตรงไหน ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาหั่นมามีพอดีก็โรงพยาบาลนี่ก็มีเครื่องหั่นมีเครื่องอบมีเครื่องล้างพร้อมนะจ๊ะก็เลย ง่ายในการทำนะจ๊ะแต่ว่าถ้า ใครที่จะไปทำขายก็ต้องลงทุนขั้นเลยจ้ะ เพราะเดี๋ยวนี้ร้านนวดร้านอะไรก็เกิดขึ้นหลายแต่เขาน่าจะแบบว่ามีแหล่งรับซื้อลูกประคบลูกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ พยายามบีบพยายามนวดให้ก่อนกลมๆแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าดีนะจ๊ะเวลาพี่โยไปนวด กาตึก แผนไทยนะจ๊ะเขาก็ใช้เวลานวดเสร็จเขาจะใช้ลูกประคบนี้ ช่วยให้เราผ่อนคลายนะจ๊ะแบบจากที่ว่านวดเรารู้สึกเกร็งรู้สึกตึง พอเอาลูกประคบนี้มานวดแบบไม่ให้มันช้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ไม่ให้รอยนวดมันขึ้นกระบากระหลังอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็จะกินสบู่ออกมาได้ ก็ดีจ้ะถ้าใครปวดเมื่อยก็ไปหาสื่อมา นวดมาคลึงได้นะจ๊ะเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละจ้ะจนกว่าจะ เมื่อเขามีออเดอร์มา100 ลูก200 ลูกนะจ๊ะ เพราะว่าทาง ห้องแผนไทยของพี่โยเนี่ยเขาจะใช้ ตลอดนะจ๊ะเลยต้อง ทำเอาไว้ตลอดนะจ๊ะ ก็เสร็จเรียบร้อยส่วนมากพี่โยจะทำแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะไปนั่งพับที่ว่าให้เป็น จุกๆแบบนี้ทีหลังนะจ๊ะก็พับให้ได้เลยแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ค่อยยกไปพับทีเดียวเรามาทีเดียวนะจ๊ะ จ้า ลูกประคบ <laughs> ฝีมือพี่โยนะจ๊ะนี่ก็อาจจะ ยังไม่สวยเท่าไรแต่ว่าก็ดูกลมดูอะไรดี <laughs> เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า